สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมต้นไม้บ้านสวนค่ะ ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ สายพันธุ์อโกนีมา สวยมากๆเลยค่ะ เขาชื่อเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ลายใบสวยมากๆ สีขาวแต้มลวดลายบนพื้นสีเขียว สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะไม้ใบประเภทนี้เป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งค่ะ ใบเขาจะยาวๆลีๆแต่ไม่มากนะคะ ทรงพุ่มเป็นขนาดกลางค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ตัดกิ่งปักชำก็เป็นค่ะ หรือใช้เพาะเมล็ด เขาเป็นไม้ที่มีดอกมีเกสรเหมือนกันนะคะ ดูแลดีๆเขาจะแตกหน่อ ขยายทางหน่อก็ได้ค่ะ เขาชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไม้ประเภทสายพันธุ์อโกนีมา ชอบดินร่วนซุยค่ะ แสงแดดรำไรนะคะทุกคน ใบเขาจะสวยมากเลย เรามีเขาอยู่สองสามกระถางค่ะ ขยายพันธุ์ไว้ดูเขาแล้วมีเสน่ห์ค่ะ ใบเขาสวยค่ะ แต่ที่ชอบเขาเป็นไม้มงคลค่ะ ชื่อก็เพราะดูหลังใบสิคะ กระดูกกลางเขาสีเขียวนะคะ ก้านของเขาก็กลมสีเขียวค่ะ ขอบใบก็สีเขียวนะคะ ปลายแหลมค่ะ เห็นลักษณะใบลักษณะก้านแล้ว ชอบไหมคะทุกคน เลี้ยงดูง่ายนะคะ รดน้ำวันละครั้ง ไม่เช้าก็เย็นค่ะ กระถางนี้แมลงเริ่มเกาะกินใบไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ ต้องคอยดูนะคะ ความสวยงามของใบ สำหรับคนรักไม้ใบด่างนะคะ มีไว้ประดับไว้เสริมสิริมงคลเสริมสถานที่ค่ะ บรรยายตามภาพเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะคะ แล้วจะทำคลิปสวยๆดีๆของบ้านสวนมาฝากค่ะ ผ่อนคลายค่ะ พักสายตา ปล่อยวางนะคะ มองบวกค่ะเพื่อนๆ รักๆเลิฟๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปยังไม่จบนะคะ ฝากด้วยค่ะ